มาช้าไปเกือบเดือนเลยนะครับแต่ข่าวสารที่ดีต้องมาบอกเล่า90กันครับกับบริการหมอคอม1414 plus นะครับผม บริการแจ้งอุ่นใจตัดสายโจรนะครับดอกจัน1185สี่เหลี่ยมกดโทรออกโดยทาง AIS นะครับร่วมกับ CIB AIS นี่คือเครือข่ายเรารู้อยู่แล้วแล้วก็ CIB ตำรวจสอบสวนกลาง ถ้าข้อมูลผิดเขาขออภัยด้วยนะแต่ว่าเหตุเกิด วันเสาร์อาทิตย์ของผม แล้วผมอยู่บ้านซึ่งไม่ค่อยมีพี่มิตรโทรหาผมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแต่พอดีวันนี้มีโทรมา แล้วผมคุยกับเพื่อนอยู่บอกเดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่งนะกดรับไปปุ๊บยังไม่ทันได้ดูเบอร์ สวัสดีค่ะพอมีเวลาไหมคะนี่คือประชาสัมพันธ์จาก LINE โอ้ของเดิมเคยได้ยินแต่ประชาสัมพันธ์จาก TikTok นี่มีประชาสัมพันธ์จาก LINE แล้วก็เคยโดนเรื่อง มีพัสดุที่ตกค้างหรือจะเป็นในส่วนของแอบอ้างเป็นตำรวจแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นนะครับผม
ไฟหน้า
ซึ่ง ทาง AIS แล้วก็ CIB ก็เลยได้ออกบริการแจ้งอุ่นใจตัดสายโจรนะครับโดยที่มีรายละเอียดดังนี้นะครับอย่างเช่น
11:45 นาที
ผมปึ๊บปลดล็อก iPhone กันไปก่อนนะครับสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับวันนี้ผมทำเป็นสื่อเสียงเท่านั้นผมใช้ voice over บน iPhone แล้วก็ ผมไปเช็คกันก่อนนะครับ
โทรศัพท์
ไปที่แอปโทรศัพท์ปึ๊บแล้วก็
แต่สองครั้ง รายการแท็บรายการโปรดเลือกอยู่ล่าสุดแท็บ2 จาก
ผมมาที่แท็บล่าสุดนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นแท็บที่2ที่แท็บล่าสุดนะครับเคาะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ด้านบน
5 เลือกอยู่ล่าสุดแก้ไขเลือกอยู่ทั้งปุ่ม1จาก
ไป คือตรงนี้ต้องเป็นสายที่รับล่าสุดนะครับและเราคาดว่า เบอร์นี้ คาดว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ
ไม่ได้รับล่าสุดหัวข้อค้นหาช่องค้นต้นตามคำบอก0657
นี่ครับ 0657 xx xx x เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งวางสายนี้ไปแต่จริงๆรับไปตั้งแต่เช้าแล้วก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วครับ สมมุติว่าเรารับแล้วเพิ่งวางแล้วภายในเขาบอกว่า AIS แล้วก็ CIB บอกว่า5นาทีนะครับ5นาที คุณจะต้องภายใน5นาทีนี้ถ้าคุณคาดว่าคิดว่าเพราะเราได้แค่กล่าวหาเขานะ เราจะไปบอกว่าเขาคือมิตรตัวจริงเลยเราไม่สามารถนะ ให้ทาง AIS และ CIB เป็นคนตรวจสอบกันก่อนนะครับ เราจะต้องไปที่แอปโทรศัพท์ไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone Android แล้วคุณจะใช้เครือข่ายใดๆก็ตาม AIS dtac 2 Commo หรืออะไร ซิมที่คุณใช้อยู่นะครับ ให้ไปที่แท็บแป้นตัวเลข
รายการแท็บแป้นตัวเลขแท็บ4จาก5
หรือถ้าเป็น Android ไปหาปุ่มกด1นิ้วแตะ2ครั้งที่แท็บแป้นตัวเลขกันครับอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับ iPhone ปุ๊บ แล้วคราวนี้ เราก็ กดนะครับตอนนี้แป้นคีย์แพดขึ้นมานะครับให้กดดอกจันดอกจันอยู่ใต้เลข7นะ
7ดอกจัน
นี่ดอกจันแล้วก็ 1แล้วก็เลข1ครั้งที่ 2 8แล้วก็
ดอกจัน 1 1 1 1 8 8 5 5
5แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือเครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยม
นี่
เครื่องหมายตัวเลข
เราก็จะได้เบอร์นี้
เบอร์โทรศัพท์ดอกจัน1185เครื่องหมายตัวเลขช่องป้อนข้อความ
ดอกจัน
แต่2ครั้งเพื่อแก้ไข
1185 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดปุ่มโทร
0โทรปุ่ม
กดปุ่มโทรนะครับเขาจะมีการส่งคำร้องไปยัง AIS แล้วก็ CIB นะครับผม อย่าลืมนะครับต้องเป็นเบอร์ที่ เมื่อกี้เรารับและคาดการณ์ว่าจะเป็นมิจฉาชีพและภายใน5นาทีเขาจะเอาเบอร์สุดท้ายส่งไปยัง AIS นะครับและ AIS ก็จะประสานไปที่ CIB โดยที่เมื่อเราส่งไปแล้วเขาจะมีการเตือนขึ้นมานะแล้วก็มี dialog ว่า AIS ได้รับตึ๊ดๆของคุณแล้วเราก็ปัดไปที่คำว่าปิดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งออกมาเลยหลังจากนั้นครับประมาณ5นาที10นาทีแล้วแต่ความรวดเร็วนะครับ
Home
เขาก็จะมี SMS จากทาง AIS แจ้งอะไรนะ แจ้งอุ่นใจตัดสายโจร
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
นี่จะมีข้อความแบบนี้
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความนะครับผม1นิ้วแตะ2ครั้งที่แอปพลิเคชันข้อความนะครับหรือ
ข้อ
Message นะครับผม
แก้ไขปุ่ม
จะมี
เขียนข้อความค้นหาช่องป้อนตามคำบอกปุ่มการสนทนา1185ไม่ได้อ่าน WWS 1185จะเร่งตรวจสอบหมายเลข065 XXX 5085หากเข้าเกณฑ์ต้องสงสัยจะดำเนินการบล็อกและแจ้งผลทาง SMS 11 นาฬิกา
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
หรือลงเพื่อเลือกป้อนตามคำบอกการสนทนา1185ไม่ได้อ่าน WWS 1185จะเร่งตรวจสอบหมายเลข065 XXX 5085หากเข้าเกณฑ์ต้องสงสัยจะดำเนินการบล็อกและแจ้งผลทาง SMS 11 นาฬิกา
อันนี้เป็น step ที่ 1 นะครับผม home ออกมาก่อนนะครับ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานกำหนดข้อความไม่
อันนี้เป็น step ที่1ว่า1185ได้รับการแจ้งจากคุณแล้วว่าเบอร์065 XXX ตัวนี้แหละครับ ลงท้ายด้วย5อีกเนี่ย คือถ้าเป็นมิจฉาชีพเขาก็จะทำการบล็อกทันทีเลยนะครับผมก็จะมีการตรวจสอบกับทาง CIB นะครับผมในการครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในมาตรการที่น่าสนใจมากๆเลยเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแจ้งในส่วนของผู้กระทำความผิดเหล่านี้ด้วยที่มาหลอกลวงก่อกวนสร้างความรำคาญกับ พี่มิตรเหล่านี้ เงินในกระเป๋าเราอะข้อมูลในของเราอะ อย่าให้เขานั่นได้คือถ้าคุณรับสายแล้วไม่แน่ใจวางสายก่อนแล้วกด เข้าโทรศัพท์ไปที่แป้นตัวเลขแล้วกดดอกจัน1185สี่เหลี่ยมกดโทรออกก็จะมีการแจ้งเตือนจาก AIS แจ้งอุ่นใจตัดสายโจรมาแล้วก็กดปิดไปนะครับแล้วก็รอรับ SMS แล้วเขาบอกภายใน48ชั่วโมงจะมีการแจ้งกับผมมาว่า เบอร์นี้ใช่มิจฉาชีพหรือไม่ถ้าใช่เขาก็จะมีการตัดแล้วก็บล็อกสายโจรให้กับเรานะครับวันนี้สีโชคบริการหมอคอม1414พลัสถึงแม้มาช้าแต่ก็ พอดีเพิ่งโดน จากโทรจากพี่มิตรเข้ามาแต่ว่าประชาสัมพันธ์จากไลน์มีจริงไหมถ้ามีจริงผมขอโทษนะ แต่อันนี้ AIS แล้วก็ CIB จะไปตรวจสอบอีกทีถ้าใช่เขาจะตัดแต่ถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่บล็อกนะครับอ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วกับผมสีโชคสวัสดีครับผม
ไฟหน้า